ที่ผมเคยลงให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือองค์นี้ครับ นี่คือเป็น ยุคแรกๆนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2405 นะครับ สร้าง 2405 นะครับ เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่โลหะนะครับ เนื้อแร่โลหะคือแร่ เป็นแร่ที่ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ แร่ชนิดที่คือแร่เฮมาไทต์นะครับ เป็นแร่เฮมาไทต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแร่ลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้แร่ นี่จะเป็นแร่ แมกนีไทต์นะครับแมกนีไทต์ แร่แมกนีไทต์หรือที่เขาเรียกกันว่าแร่อกพระแม่ธรณีนะครับ ที่เขาค้นคว้าได้ใน สมัยก่อนเขาค้นคว้านะครับ แล้วก็ในปีคศ 1845 ในสมัยนู้นนะครับ คือเขาเรียกว่า แร่ แมกนีไทต์นะครับ คือเป็นแร่ที่ เป็นดูดแม่เหล็กนะครับชนิดนี้คือดูดแม่เหล็กนะครับ ดูดแม่เหล็กนะครับ นี่คือดูดแม่เหล็กนะครับ แล้วพระนี้ก็สร้าง ในวาระนี้ก็คือมีการค้นพบนะครับ ก็สร้างกันนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ สูตรผสมเนื้อ สูตรผสม ของ สมเด็จพระ พนรัตน์วัดป่าแก้วยุคกรุงรัตนโกสินทร์อยุธยานะครับ ในสมัยนั้นครับ ก็คือมีการแล้ว ก็มีการสร้างออกมาครับ แล้วคนโบราณโบราณเนี่ยเราถึงมองข้ามมาได้นะครับ คนโบราณโบราณนี่เขา เก่งครับเรื่องวิทยาศาสตร์ครับ ถึงแม้เขาไม่มีเครื่องตรวจสอบนะครับ ไม่มีเครื่องตรวจสอบเนี่ยเขาอาจจะมีเพราะเราเกิดไม่ทันนะครับ แต่เขารู้ได้ไงว่า แร่ธาตุโลหะนะครับ แร่โลหะที่อยู่ในเขาอยู่ในดินในหินนะครับ แล้วเขาเอามานะครับ เอามาก็เอามา เผามาต้มนะครับ แล้วเอามา หล่อครับ ออกเป็น รูปเหมือนของหลวงปู่ทวด แล้วก็รูปเหมือนของสมเด็จโต รูปเหมือนของพระพุทธนะครับ ในสมัยก่อน คนโบราณโบราณเขาเก่งมาก แต่สมัยก่อนคนโบราณโบราณเนี่ยเขาสามารถ สร้างประเทศให้พวกเราอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ดูเขาสร้างนะครับสร้างบ้านสร้างเมือง สร้างพีระมิดนะครับ ดูครับเขาโอ้โหมีแบบเรามองแล้วทึ่งนะครับทึ่งนะครับ ดูเขาสร้างเอาแค่ในประเทศสยามประเทศไทยแล้วเขาสร้างกันได้ยังไงครับในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เขารู้ได้ไงว่าสมัยยุคนู้นนะครับ ต้องเอาไอ้โลหะเอาพวก ตะกั่วนมตะกั่วแล้วก็มาใส่กับแร่พวงผสมแร่พวงมาผสมกันแล้วออกมาแล้วทำไมให้เกิดพุทธคุณนะครับไหมครับ เกิดมีพุทธคุณเกิดอะไรนะครับ แล้วมายุคของยุครัตนโกสินทร์นะครับเห็นไหมครับเขาคิดได้ไงเอาแร่นี้ครับ คือแร่ตัวนี้คือแร่ แมกนีไทต์นะครับเนี่ยเอามาหลอมนะครับ มาหลอมมาหล่อลงในเบ้านะครับ แล้วก็มาเป็น สร้างเพื่อเจริญพุทธศาสนาสร้างเป็นพระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสร้างเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับแล้วสร้างเป็นรูปหลวงปู่โตด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรูปพุทธศิลป์แล้วก็มีหลายพุทธศิลป์ของศาสนาพุทธเราครับเราสร้างขึ้นมาในยุคนี้ครับยุคนี้คือรัตนโกสินทร์นะครับรัตนโกสินทร์คือถ้าองค์นี้กับองค์นี้สร้างในปีพ.ศ. 2411นะครับใน2411นะครับแต่ถ้ายุคนี้สร้างในปีพ.ศ. 2405นะครับนึกภาพเลยครับ นะครับนี่แหละครับเขาคิดได้ยังไงนะครับคิดได้ว่า อย่างยุคของพวกเราเนี่ยครับขนาดมีเครื่องตรวจโลหะยังถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ครับแต่สมัยก่อนเขาไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรอ่ะแล้วเขาทำไมถึงรู้ว่าอย่างแร่ชนิดนี้อย่างแร่ชนิดนี้แร่ชนิดนี้อย่างองค์นี้ครับองค์นี้คือแร่เฮมาไทต์นะครับแร่เฮมาไทต์นี้ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับไม่ดูดแม่เหล็กนะครับไม่ดูดแม่เหล็กเดี๋ยวผมเอาดูดให้ดูครับชนิดนี้ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับไม่ดูดแม่เหล็กนะครับคอยดูนะครับ ชนิดจะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับลองดูนะครับ คือแร่เฮมาไทต์เนี่ยเขาไม่ดูดแม่เหล็กนะครับคอยดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเขาไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับดูไว้นะครับเนี่ยเขาไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ เขาจะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ คือจะแตกต่างจากแร่นี่ครับแร่ จะแตกต่างจากแร่ไอ้ แมกนีไทต์นะครับแมกนีไทต์นี่จะดูดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะแตกต่างจากแร่ ธาตุอันนั้นไม่ใช่แร่ครับคือธาตุกายสิทธิ์คือ เหล็กไหลไพดำพวกนั้นจะดูดแม่เหล็กนะครับดูดแม่เหล็กนะครับ นี่เขาจะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเห็นไหมครับที่ใบหน้าเลยครับไม่ติดนะไม่ติดเลยครับคือแร่เฮมาไทต์นี่เขาไม่ดูดแม่เหล็กแต่เขาเป็นแร่ธาตุที่หนึ่งที่ คนสมัยก่อนเขาจะเอามาแขวนคอนะครับคือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะครับเขามีพุทธคุณด้านรักษาปรับสมดุลของร่างกายทำให้เลือดหมุนเวียนดีด้วยนะครับนี่คือสร้าง2405ที่เราลงให้ดูครับไม่ดูดแม่เหล็กนะครับคือเป็นแร่เฮมาไทต์นะครับเขารู้ได้ยังไงครับคนโบราณโบราณเนี่ยแล้วเขาต้องไปสกัดไปขุดเอาในดินไอหินออกมาแล้วเอามาเผามาหลอมนะครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดเพราะสมัยปู่ทวดที่เขามีการเล่าขานมีแล้วครูบาอาจารย์หลวงปู่โตแล้วพวกเกจิในยุคสมัยนู้นนะครับก็เป็นเรื่องสายศรัทธาคือฝากเป็นครูบาอาจารย์เหมือนเราทุกวันเนี่ยเรายุคของเราก็นับถือหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่เอียนะครับขณะเราเกิดไม่ทันเราก็นับถือนะครับทุกวันเนี่ยเราจะถ้าเรามีโอกาสได้สร้างพระเราก็จะสร้างรูปเหมือนหลวงปู่โตหลวงปู่เอียนะครับเห็นไหมครับก็นี่แหละครับนี่คือแล้วก็สร้างรูปเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราผ่านมาเคยได้สร้างพระนะครับเห็นไหมครับเราก็มีโอกาสได้สร้างนะครับแต่คนโบราณโบราณเขาเก่งมากครับดูครับเขาเก่งมากนะครับทีนี้เราก็พอเรารู้เลยนะครับว่านี่แร่เฮมาไทต์นะครับเฮมาไทต์นะครับแร่เฮมาไทต์ที่เป็นแล้วก็ทีนี้จะแตกต่างจากอันนี้เป็นหินนะครับเป็นหินนะครับ เป็นหินคล้ายๆหยกนะครับคล้ายๆพวกหยกพวกอะไรพวกนี้ครับนี่ครับดูครับคล้ายๆพวกหยกพวกกำลังปังหาอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าเขาดูดแม่เหล็กนะครับพอเรามาตรวจดูด้วยธาตุนะครับก็จะเป็นแร่ชนิดนี้คือดูดแม่เหล็กนะครับคือแร่แมกนีไทต์นะครับนี่ดูดแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวจะเอาตั้งให้ดูนะครับนะครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูให้แบบว่าจะได้ชัดๆนะครับ ครับใครเอามาครอบคอมาแขวนคอมาบูชาก็เกิด เลือดลมหมุนเวียนเหมือนกันครับแล้วก็สามารถเป็นแร่ที่ดูดซับเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับคอยดูนะครับเขาดูดเลยครับนะครับดูดติดขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับ ดูดติดขึ้นมาเขาเป็นหินนะครับ เป็นหินเป็นดินนะครับเนี่ยเป็นหินนะครับเนี่ยเป็นเม็ดหินนะครับหินคือกลายเป็นหยกเป็นหยกเป็น พวกกลุ่มพวกพลอยอยู่ในตระกูลพวกพลอยครับเนี่ยตระกูลพวกพลอยนะครับแต่เขาดูดแม่เหล็กนะครับเห็นไหมครับดูดแม่เหล็กนะครับเพราะว่าเขาเป็นอยู่ในตระกูลแร่นะครับแร่แมกนีไทต์นะครับแมกนีไทต์ครับเห็นไหมครับดูดเป๊ะเลยครับนะครับเขาเป็นคล้ายๆพวกหยกเลยครับเป็นพวกอำพันในพวกนี้ครับนี่ครับแต่เขาดูดแม่เหล็กนะครับตรงตระกูลนี้ครับแล้วเขารู้ได้ยังไงครับถึงท่านถึงได้เอา มาแกะสลักนะครับมาแกะสลักหรือเอาแล้วเอามาหล่อนะครับมาหล่อมาแกะมาอะไรพวกนี้ครับนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขารู้ได้ยังไงครับนี่ครับเขาแร่ในแร่ชนิดนี้เขามีอันนี้อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ มีธาตุกายสิทธิ์ในตัวคือใครเอามาแขวนคอก็จะทำให้เกิด เลือดลมหมุนเวียนดีปรับธาตุสมดุลร่างกายนะครับแล้วก็ดูดซับและแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่เขารู้ได้ไง พระองค์นี้ก็สร้างในปีพ.ศ. 2411 นะครับ2411แล้วอีกองค์หนึ่งครับเนี่ยอันนี้ก็แร่แมกนีไทต์นะครับแมกนีไทต์เนี่ยชนิดก็ดูดแม่เหล็กครับดูดแม่เหล็กนะครับคือดีด้วยพระอย่างนี้ก็ดีด้วยคือเขามีเป็นแผ่นทองคำแท้ๆมาตรวจแล้วได้ 90% นะครับ 10% นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นทองคำแท้ๆนะครับเป็นแผ่นทองคำเขียนว่าขัวโตพระธาตุ2401นะครับเห็นไหมครับคือเขาสร้าง241เอาไปบรรจุกุเจดีย์พระธาตุที่อยู่ข้างสนามหลวงครับคือเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับไปดูได้นะครับตรงนั้นนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่า ฟังวัดไอ สุทธาวาสนะครับหรือวัดวังหน้าวัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้ววังหน้านะครับลองเข้าไปดูนะครับคือนี่ครับ เร็วๆเมื่อหลายปีก่อนนู้นผมยังไปเที่ยวเลยครับไปที่งานพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์เขาจัดพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับขอดูนะครับทีนี้ก็เขาจะดูดแม่เหล็กครับพวกนี้ครับเห็นไหมดูดเป้งเลยครับต้องระวังนะครับเพราะแร่ชนิดนี้ดูดแม่เหล็กแรงมากครับคือพวกนี้เขาจะดูดตัวเองด้วยครับดูดตัวเองดูดโลหะนะครับดูดโลหะนะครับติดเลยครับนะครับติดเลยต้องระวังนะครับโดนมือนะครับยิ่งแม่เหล็กแรงๆต้องระวังนะครับเนี่ยพวกแร่ชนิดนี้ดูดแม่เหล็กครับดูดแรงครับคือพวกนี้แร่แมกนีไทต์นะครับต้องระวังนะครับแต่พวกนี้เขา มีความสามารถคือสามารถ คือถ้าผู้ใดมาแขวนคออะไรพวกนี้ก็จะเกิด พุทธคุณด้านเด่นทำให้เลือดลมหมุนเวียนแคล้วคลาดปลอดภัย อันตรายนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวหลายๆอย่างครับนะครับคือลองเข้าไปศึกษาดู สรรพคุณพวกของแร่ชนิดนี้ครับคือลองเข้าไปดูครับนี่ครับประโยชน์ของแร่ชนิดคืออะไรนะครับนี่ครับแล้วเขารู้ได้ยังไงครับเอาแค่นั้นแหละเขารู้ได้ไงคนโบราณไม่มีเครื่องไม่มีไฟฟ้าเขาตรวจรู้ได้ไงครับครับนี่ก็คือว่าคนโบราณเขาสืบทอดกันมาจากหลายพันปีนะครับเขารู้ว่าอันไหนกินได้ใบไม้กินได้ชนิดนี้กินได้ลักษณะแบบนี้กินได้แล้วเหล็กโลหะธาตุดินแม้แต่ดินนะครับเขายังเอามาดินมาส่วนผสมกันก็เป็นของมีพุทธคุณนะครับแล้วก็มีเป็นของดีนะครับเอามาผสมกันแล้วก็ออกมาเหมือนดินชนิดนี้เปลือกหอยชนิดนี้ รากไม้ชนิดนี้เอามาผสมกันแล้วเอามาฝนมารวมกันแล้วก็จะเป็นยาเห็นไหมครับคนโบราณเขาเรียนรู้ต่อทอดกันมาสืบกันมาครับท่านถึงได้สร้างพระ รูปแบบหลายๆพุทธศิลป์ให้พวกเราได้เรียนรู้ศึกษานะครับถึงมีถือว่ามีการสืบศาสนามีนัยยะสืบศาสนา แบบยั่งยืนนะครับก็คือให้เราสร้างพระแล้วเขาสร้างพระมาเนี่ยต้องการให้เราเอามาบูชาแล้วเกิดความ ปิติมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็พอใช้พอเอามาครอบครองปลุกมาครอบครองแล้วมากราบมาไหว้แล้วก็ใช้ดีมีความรุ่งเรืองแล้วก็เอาไปตกทอดให้ลูกให้หลานต่อไปแล้วลูกหลานก็ใช้ดีก็ต่อลูกหลานเหลนหลอนต่อไปก็เหมือนมีคือเป็นการสืบทอดศาสนาแบบยั่งยืนนะครับนี่แหละครับนี่คือแบบคำพูดแบบบ้านๆเรานะครับแบบบ้านๆนี่คือความคิดนะครับดูครับแร่อย่างนี้เขาทำได้ยังไงนะครับแล้วทองคำก็ทองคำโบราณนะครับแผ่นทองคำโบราณไม่ใช่ทองคำเปลวถ้าอย่างนี้ทองคำเปลวครับแต่อย่างนี้ทองคำแท้ๆนะครับนี่ครับนี่แหละเราคิดเราถือว่าโอ้คนโบราณเขาเก่งกว่าคนสมัยเรา เขาเปรียบเทียบแล้วเราสู้ไม่ได้นะครับเรามีเครื่องเทคโนโลยีมีไฟฟ้ามีเครื่องทุกอย่างแต่ ความคงทนนะครับคนโบราณเขาคิดอะไรเขาคิดแบบความคงทนความยั่งยืนแล้วเป็นผู้ให้โดยแท้จริงไม่มีการ นี่ไม่เหมือนสมัยยุคสมัยเรานะครับจะทำอะไรต้องมีเวลาจะต้องค่าใช้จ่ายต้องรู้ตรงนี้แม้เขาสมัยก่อนดูเขาสร้างบ้านสร้างเมืองบุรษัตริย์เราไหมครับสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับขี่ม้าขี่ช้างไปรบกันเสร็จนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับเห็นไหมครับตอบแทนกันด้วยปกตินะครับแล้วต่อมานะครับทุกวันเนี่ยเราเกิดมาก็ มีแผ่นดินอยู่ที่อาศัยทุกวันนี้ครับก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากคนโบราณบรรพบุรุษหรือบุรพกษัตริย์นะครับท่านทรง ได้ เหน็ดเหนื่อยนะครับหาแผ่นดินให้เราเกิดมาได้อยู่อาศัยท่านเขามองกันไกลคนโบราณนะครับเขามองกันไกลนะครับเหมือนเขาสร้างพระเนี่ยเขาสร้างพระเพื่อเจริญพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปีนะครับ 5,000 ปีนะครับเขาก็สร้างเพื่อยั่งยืนเพื่อมีพุทธศิลป์อะไรเขาค้นคิดกันสมัยก่อนนะครับเขามีการค้นคิดค้นคว้าพุทธศิลป์ลักษณะอัตลักษณ์แบบนี้พุทธศิลป์แบบนี้จึงได้มี มหาพุทธพิมพ์เยอะแยะไปหมดในศาสนาพุทธเราครับแล้วก็พิมพ์หนึ่งก็ออกมาไม่เหมือนกันอย่างพระสององค์นี้ครับนี่ผมมีแค่สององค์นะครับมีสององค์นะครับเขาเก็บไว้สององค์เองครับเนี่ยสององค์นะครับเห็นไหมครับสององค์นี้ก็คือเป็นพระที่สร้างในปีพ.ศ. 2405นะครับปลุกเสกโดยพระเทพกวีศรีสุดนะครับคือท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกไว้ครับสร้างในสมัยพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่4นะครับปีพ.ศ. 2405นะครับดูครับพุทธศิลป์ของท่านสวยงามครับดูครับสวยงามครับแล้วพระเป็นพระที่ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเป็นเนื้อโลหะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเนี่ยไม่ดูดแม่เหล็กครับไม่ดูดนะครับไม่ดูดนะครับพวกนี้จะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวตั้งให้ดูครับนี่ครับเขาจะไม่ดูดแม่เหล็กนะครับแตกต่างจากพระที่เป็นเนื้อแมกนีไทจะดูดแม่เหล็กแต่อันนี้เป็นแร่เฮมาไทนะครับเฮมาไทนี่ก็ สรรพคุณถ้าพูดเป็นทางยานะครับก็คือสามารถ เอามาแขวนคอก็มีแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงแล้วก็ มีด้านเด่นทางด้านทำให้ปรับสมดุลร่างกายนะครับตรงนี้ครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูดซับด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มพวกเหล็กไหลธาตุเหล็กไหลเหล็กไหลหลักแร่ธาตุธรรมชาติที่เกิดจากธรรมชาติกันพวกแร่เหล็กไหลไพดำพวกนี้ครับพวกนี้ก็มีการเหมือนดูดซับแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันครับแต่ที่นั้นจะดูดแม่เหล็กนะครับแร่เหล็กไหลไพดำก็มีหลายสีสีดำสีเทาสีคล้ำสีเขียวสีน้ำเงินนะครับมีหลายสีนะครับคือเขาจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับแต่แร่ชนิดนี้คือแร่เฮมาไทนะครับถ้าขูดแล้วจะออกมาสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าไม่ดูดแม่เหล็กนะครับนี่ครับนี่ครับไม่ดูดนะครับนี่ครับคือยังไงก็ไม่ดูดนะครับเพราะว่าเขาไม่ดูดแม่เหล็กนะครับแล้วเขาคิดได้ยังไงเอามาหลอมเหลวเอาแร่ธาตุเอามาหลอมเหลวแล้วก็มาสร้างพระเพื่อเจริญศาสนาถึง 5,000 ปีนะครับนี่แหละคือการเวลาของคนโบราณโบราณนี้เขาเก่งมากนะครับเก่งมากเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับคือ2องค์นี้ครับเรามี2องค์2อันนี้คือ2องค์ก็คือไม่เหมือนกันครับรอยตัดอย่าไปดูรอยตัดนะครับเนี่ยถ้าเนี่ยดูอย่าไปดูรอยตัดนะครับอย่าไปดูรอยตัดนะครับไม่เหมือนกันครับเนี่ยดูแล้วไม่เหมือนกันครับนี่ครับไม่เหมือนกันครับขอบยังไม่เหมือนกันเลยครับดูครับขอบบนยังไม่เหมือนกันเลยครับนะครับ เพราะเขาสร้างภาพแบบโบราณนะครับสมัยก่อนนี่ครับดูเห็นไหมครับ <coughs> โอ้ยขอโทษครับนะครับนี่ครับไหมครับไม่เหมือนกันเห็นไหมครับดูรอยขีดนะครับรอย เขาตะไบแล้วผ้าโบราณเนี่ยเขาจะเหี่ยวลงไปนะครับเนี่ยเขาจะเหี่ยวตรงนี้ครับเนี่ยครับรอยตัดแล้วก็จะเหี่ยว เขาจะเหี่ยวลงไปเหี่ยวยุบลงไปครับเนี่ยตรงนี้ยุบลงไปครับตรงกลางนี้ยุบลงไปแล้วด้านข้างจะเป็นขอบนูนขึ้นมาสองข้างแล้วก็มีรอยตัดนะครับรอยตัดรอยตะไบเขาเนี่ยครับนะครับเพราะว่าเขาการเวลา คือเขาคงจะตัดตอนที่ยังนิ่มๆนะครับแล้วคือแล้วเหล็กโลหะนี่เขาจะยุบลงไปครับยุบแอ่นลงไปนะครับแล้วขอบจะมีขอบสองข้างนี้ขอบสูงขึ้นมานะครับนี่ครับต้องดูของจริงครับดูของจริงนะครับเรามี2องค์นะครับมี2องค์เอาไว้เรียนรู้ศึกษาให้คนต่อไปต่อยอดคนต่อไปก็เห็นไหมครับจะไม่มีเหมือนกันนะครับ คือไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือพระที่สร้างที่ วังหน้านะครับวังหน้าที่พูดกันนะครับที่เขาเรียนรู้ศึกษาเขียนหนังสือมาหลายๆเล่มที่วังหน้านะครับก็คือเป็นพระที่ต้นฉบับนะครับคือสร้างกันแรกๆออกมานะครับแล้วก็ต่อมาก็มีเนื้อผงนะครับเนี่ยเนื้อผงไหมครับก็เอาเนื้อผงแบบนี้ก็เป็นเนื้ออย่างนี้ก็คือสร้างในปีพ.ศ. 2411 นะครับคือเอาบล็อกแม่พิมพ์นี่ครับเป็นต้นแบบนี่คือเป็นบล็อกแม่พิมพ์ต้นแบบนะครับนี่คือเป็นบล็อกแม่พิมพ์ต้นแบบนะครับแล้วก็เอามากด พิมพ์นี้ลงไปครับนี่ครับคือสร้าง2411นี่ครับคือวังหน้านะครับ2411แล้วก็มีหลายเนื้อครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ แดงสบู่เลือดนะครับนะครับ2411นะครับนะครับองค์นี้ประกวดได้ที่1ครับประกวดได้ที่1นะครับเนี่ยไปกวดมาได้ที่1นะครับเขาเฮฮากันเลยครับนะครับประกวดได้ที่1นะครับนะครับ สวยงามไหมครับเนี่ยประกวดได้ที่1นะครับ ได้ที่1นะครับองค์นี้ได้ที่1นะครับ นะครับ แล้วต่อมาก็เป็นแล้วผมนั้นก็เอาเนื้อนี้ไปประกวดอีกได้ที่1อีกครับเนี่ยเอารุ่นนี้ประกวดได้ที่1อีกครับเนื้อไม่เหมือนกันนะครับเนื้อเขามีหลายเนื้อมากครับเขาสร้างเพื่อเจริญศาสนาบางคนไม่เคยเห็นนะครับนี่คือสร้าง2411นะครับสร้าง2411ของสร้างที่วัดพระแก้ววังหน้านะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณนะครับนี่ครับนี่ครับเราให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆอยากดูของจริงมาดูของจริงที่บ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเขาสร้างกันมีหลายเนื้อแล้วก็นี่เนื้อแร่อันนี้ครับ แมกนีไทนะครับนะครับที่ว่าดูดแม่เหล็กคือเป็นนี้เป็นพวกหิน เป็นคล้ายๆอำพันหยกนะครับเหมือนกำลังบังหาพวกนี้ครับนะครับแต่ว่าเขาดูดแม่เหล็กนะครับเป็นหินที่ดูดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแร่เฮมาไทต์ไอ้แร่แมกนีไทต์นะครับก็คือพวกนี้ดูดตระกูลพวกนี้ดูดแม่เหล็กอยู่แล้วครับและตระกูลเนี้ยทำยากครับถ้าออกบางนี้ทำยากเพราะออกสีดำเมี่ยมอย่างเงี้ยฮะทำยากครับเพราะว่าถ้าเนื้อเนี้ยต้องมีส่วนผสมถึง9อย่างนะครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับเพราะเนื้อเนี่ยต้องใช้ส่วนผสมถึง9อย่างถึงจะออกเป็นเนื้ออย่างนี้ได้แล้วก็เป็นคล้ายๆแม่เหล็กสามารถดูดเหล็กได้นะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่หายากนะครับ เป็นเนื้อที่ต้องมีครูบาอาจารย์ชั้นสูงนะครับแล้วก็ต่อทอดสืบกันมานะครับเพราะว่าเป็นเนื้อพระที่สามารถเป็น ออกมานี่คือมีส่วนผสมมีอะไรบ้างครับส่วนผสมเนี่ยก็คือจะต้องมีพวกส่วนประกอบเช่นเดียวกับ คือประกอบด้วยทองแดงตะกั่วสังกะสีปรอทเหล็กละลายตัวชินเจ้าน้ำเงิน แล้วก็เงินแล้วก็ทองคำนะครับเพราะจึงออกมาเป็นสำริดเดชออกเนื้อดำนะครับคือมีส่วนผสมของคือออกมาเหมือนคล้ายกันและดูดแม่เหล็กด้วยกันครับเพราะนั้นเนื้อตระกูลนี้จะดูดแม่เหล็กนะครับเพราะว่าต้องมีการครูบาอาจารย์ชั้นสูงนะครับแล้วท่านเจ้าคุณก็ได้มาเป็นสืบต่อมานะครับแล้วก็เหมือนที่ว่าในตำราบางเล่มเขียนว่าหลวงตาแสงนะครับกับหลวงปู่โตได้ไป ค้นคว้าแล้วไปหล่อพระเนื้อกลุ่มพวกนี้ครับอยู่ในถ้ำนะครับ แล้วก็ออกมาแล้วก็ต่อยอดกันมาแล้วก็เลยทำมา แรกๆก็ไม่สวยนะครับแล้วต่อมาก็สวยงามขึ้นนะครับคือได้มีการสร้างนะครับแล้วก็มีเนื้ออยู่2411ครับเนี่ยเนื้อหยกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับมีเนื้อโลหะมีอะไรหลายๆอย่างครับนี่ครับจนถึงมาต่อมาถึงได้มีการสร้างรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับรุ่น ต่อมาต่อยอดถึงมาเป็นรุ่นของ ที่เอามาสืบต่อมาในยุคของปี2497นะครับถึงได้มาสร้างเป็นอันนี้ครับรุ่นนี้ครับรุ่น กล่องไม้ขีด2497นะครับเป็นเนื้อว่านครับเนื้อว่านพระชุดนี้คือสร้าง2497นะครับเนี่ยสร้าง2497นะครับเนื้อว่านนะครับดูง่ายครับนี่ครับเนื้อฉ่ำหนึบครับพวกนี้จะว่านจะดูสวยครับดูครับนี่คือเนื้อว่านนะครับเนี่ย2497นะครับเนี่ย2497นะครับดูไว้ครับ2497นะครับ2497นะครับพิมพ์ต้อพิมพ์กลางพิมพ์โอ้มีหลายพิมพ์นะครับแล้วก็เราไม่ได้มีเยอะนะครับนี่ครับนี่ครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ